สวัสดีค่ะ หลายคนคงรอรีวิวบ้านใช่ไหม <laughs> หนูไม่มีอะไรรีวิวให้ดูหรอก อันนี้คือบ้านหนู จะเดินไปหน้าบ้านนะคะ เอ้ย เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ แดดแรง อันนี้คือเสาวิทยุ บ้านหนูมีธุรกิจทำวิทยุ นานแล้วนะ อ่ะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ ส่วนนั่นคือบ้าน บ้านจะอยู่ลึกๆเลย บ้านก็สร้างตั้งแต่หนูอายุสิบสองค่ะ นั่นแหละ แล้วก็อ่าเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรหรอก <laughs> แม่หนูแกเกษียณแล้วก็ปลูก แกแกก็ปลูกตั้งแต่ก่อนเกษียณแล้วค่ะ ต้นมะม่วง เห็นไหม มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้ แล้วก็ โอ้ย อะไรเนี่ย ต้นกล้วยนะคะ บ้านมีรั้ว อ่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องหลัง โอ้ย ไม่มีอะไรเลย แม่เนรมิตเป็นสวน นั่นก็แม่ เดิน แกเดินมาเช็ค <laughs> ทางเข้าบ้าน <laughs> ทางได้แต่ทางทางนี้ก็ได้ ทางนั้นก็ได้ค่ะ นี่ อันนี้ก็ต้นมะม่วง ดูมันสีอันนี้ สี สีมันเป็นเพราะแดดหรือเปล่า โอ้ย เอากลับดูใบน้ำได้บ่นี่ อันนั้นก็มะมะม่วงค่ะ อุ้ยสวรรค์มาบักม่วงเล่าเนาะ อุ้นนั้นกับบักม่วงเอาไว้เก็บกินบ่ทันแล้ว เอาเจ้ามีฮอดต้นบักแข้งติ <laughs> บักแข้ง มีซ้ำนี่ <laughs> มีจากต้น มีอีกบ่หรือมีต้นเดียว ถามซื่อๆ โอ้โอ้ยเห็นเราต้นบักใหญ่เลยอยู่ทางพุ่นบักม่วงน้องแพง แม่บ่ปลูกบักม่วงเบาติอยู่ดูไปข้ากันกินดีดีบักม่วงเบาบักม่วงน้อยๆเอิ้นบักม่วงเบาจักบ่ฮู้ <laughs> แม่เดินมาพอดีเด้อหนูก็เลยจะคุยกับแม่ เอ้ยเราจะรีวิวอะไรที่บ้านต้นไม้เยอะอย่างมีงูนำได้นี่ <laughs> อันหนูให้ดู ตอนหนูไปดูไบมันยังไม่โตเลย <laughs> กลับมามันโตแล้วสวยเลย แม่บอกจะไปหาซื้อต้นอินทผลัมมาปลูกอีกอยู่ที่มันมีไปจนถึงตรงนู่นนี่ค่ะ ที่บ้านหลังบ้านก็ยังมีที่อีกเยอะ เออ แล้วมีหอดต้นแก้วมังกรเด้อโอ้ยสิบอกทั้งลาวทั้งไทยเด้อบัดนี้เห็นบอกต้นแก้วมังกร บักกอเราก็ปลูกไว้หลายเบิ่ง เบิ่งต้นบักกอ นี่จากต้นเราจำได้ปะบุ อันนี้อ่ะลำไยตอนแรกมันเคยเป็นต้นใหญ่นะคะ มันเป็นต้นเล็กไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันหัก มันหนักแล้วมันก็เลยหัก นี่ต้นอะไรอ่ะ แม่ต้นหยังเนี่ย คือต้นสักเลย บ่บ่แม่นฮะ บักต้อง คืออีหยังน้อบักต้อง นั่นกับ บักม่วง
ตำเนี่ยตำ
อ๋อ
สอง
นั่นกับบักม่วง โอ้ยบักม่วงหลายแท้
อืมคือว่า
อันเจ้าได้กินหมากจากเทียบ่อัน อันนี้แหม่แก้วมังกรเนี่ย
อืมน้ำละเด็ก
ได้หลายอยู่แม่นบ่อู้มันคือยาวออกมาหลายแท้ของพี่
เจ้าว่าสิเฮ็ดทานกินจั่งใดบ่เฮ็ดบ่ได้นี่
อืมต้องเอา
พันพันนี่สีม่วงเด้เนี่ย
แก้วมังกรสีม่วง อันนี้ก็ต้นโตเนี่ย ตอนหนูไปดูไบมันยังไม่โตขนาดนี้ โอ้บังบ้านหมดแล้ว เออจากต้นอย่างนั้นบอกนาวมันบออันนี้ก็กล้วย อุ้ย บอกข้าว แล้วแกเพิ่งเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ ตะไคร้
น้ำเลย
เอ๊ะบักแข้งอีกต้นนึงได้อีกต้น
ตอนนี้จะหดมันดูอยู่นี่
อ๋อต้นนี้คือบ่มีอันบักม่วง
จังหวัดติดเกาดู
แล้วอันนี้ได้ต้นหยังนี่
ต้นพยุง
พยุง
ยังดีเด้ของยังดีเด้
ต้นพยุงติมันสิใหญ่ได้ปานใดบัดนี้มันสิใหญ่ได้หลายกว่านี้
นี่
มันกำลังใหญ่
ตรงงามนี่เนี่ยเห็นบ่
แม่น
มันปลูกเขาเดียวนี้เนี่ยบ่รู้มันยืดเขา
จักปีแล้วแม่ปลูก
เพราะเท่าไหร่บ่รู้อ่ะเพิ่นเอามาให้บ่ทนโดนนี่เนี่ยสามสี่ปีอ่ะ
สามปีบ่
เนี่ย
ต้นกล้วย บักม่วง นั่นก็ต้นกล้วยข้างหลังนั่นก็ป่าบักม่วงเด้อจ้ะแม่นเบิด เฮ้ยมาต้นมะลิ ว้ายเราปลูกบักเขือ เราปลูกเอาเบิดเลย <laughs> แม่หนูเกษียณเกษียณมาได้สามปีแล้วมั้งสองปีจ้ะเออแล้วก็เลย ว่างปลูกแต่กี้ก็ปลูกหลายแล้วกลับมาปลูกหลายกว่าเก่าอีก บักเขือบักพริก <laughs> บักกอ เหี่ยวเบิดแล้วบ่เก็บลงมา <laughs> เอารีวิวไปรีวิวมา จะหกนาทีแล้ว <laughs> หนูไม่ได้ตัดคลิปนะหนูขี้เกียจตัดหนูลงให้เลย นะคะ ใครอยากดูในบ้านไม่ได้รีวิวในบ้านไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ หนูนอนกับแม่อยู่ ข้างนู้น บ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่น้องชายอยู่ ชั้นสองไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ น้องใครจะถามดูในบ้านหน่อยไม่มีอะไรให้รีวิวบ้านไม่ค่อยสะอาดอืม ธรรมดา ไปแล้วค่ะ